สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำปลากดย่าง กินกันอร่อยๆนะคะ เรามาดูส่วนประกอบและก็วิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีปลากดย่างนะคะ วันนี้ดิฉันจะใช้ปลากดย่างสำหรับสามตัวนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศสดๆนะคะ มีมะนาว สดค่ะ แล้วก็มีพริกสดนะคะ เราจะแกงปลากดย่างใส่ เห็ดนางรมหลวงนะคะ วันนี้ นอกนั้นก็จะมีผักชีนะคะ ผักชีสดๆค่ะ มีต้นหอมนะคะ มีใบมะกรูดสดค่ะ แล้วก็มี ข่าแก่นะคะ มีตะไคร้ด้วย แล้วก็ เราจะใส่เครื่องปรุงด้วยคนอรสต้มยำนะคะ นอกนั้นก็จะมีเครื่องปรุง ส่วนประกอบในการทำต้มโคล้งปลากดย่างหรือว่าต้มยำ ปลากดย่างใส่เห็ดนางรมหลวงวันนี้ดิฉันได้เขียนไว้ข้างล่างคลิปเลยนะคะ ทุกท่านสามารถเปิดเข้าไปดูได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบกันเลยนะคะสำหรับปลาเราก็ตัดให้เป็นชิ้นสำหรับมะเขือเทศนะคะ ก็หั่นค่ะ ข่าแก่นะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนค่ะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ตะไคร้นะคะ หั่นเป็นท่อนๆค่ะ สำหรับมะนาวนะคะ มะนาวเราก็จะคั้นเอาแต่น้ำ สดๆนะคะ แล้วก็ผ่าเป็นซี่ก่อนนะคะ บีบเอาแต่น้ำนะคะ พริกสดนะคะ แล้วก็ หั่นหั่นเป็น ผ่าครึ่งค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบนะคะ เห็ดนางรมหลวงแล้วก็ ผ่าครึ่งนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เป็นท่อนๆนะคะ ใบมะกรูดแล้วก็ เด็ดเอานะคะ เด็ด ฉีกก็แต่ใบค่ะ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนนะคะ ผักชีก็ตัดรากออกหั่นเป็นท่อนเหมือนกันนะคะ มีหัวหอมแดงด้วยนะคะ ปอกเปลือกล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อย ผ่าครึ่งนะคะ ใช้กระเทียมกลีบใหญ่ด้วยนะคะ ปอกเปลือก ออกให้หมดนะคะ แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็ ทุบๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้เตรียมส่วนประกอบในการทำ ต้มยำปลา ปลากดย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนในการทำต้มยำกันเลยค่ะ หรือว่าต้มโคล้งนะคะ วิธีต้มนะคะนำน้ำมาใส่หม้อกะน้ำใส่พอประมาณนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้นะคะ ตะไคร้สดที่เราหั่นไว้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข่าค่ะ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดง แล้วก็จะมี กระเทียมนะคะ ที่เราหั่นไว้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีพริกสดนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ตามด้วยปลาแห้งนะคะ ปลากดแห้งที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ เมื่อหม้อเดือดกลับขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ใส่เห็ด นางรมหลวงลงไปเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้ใส่คนอนะคะ คนอรสต้มยำลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวด้วยนะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือแกงค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ กะใส่พอประมาณเหมือนกันนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ หลังจากที่เราชิมดูแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่อร่อย ค่อยใส่ ถ้าจืดไปค่อยใส่เพิ่มทีหลังนะคะ ปิดฝารอให้หม้อเดือดหรือว่าเห็ดสุกหรือว่าปลาสุกก่อนนะคะ เมื่อเราต้มเห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็กลับมาดูกันอีกครั้ง ที่เห็นเป็นฟองๆขึ้นนะคะ เราตักทิ้งค่ะ เราไม่เอานะคะ ใช้เวลาในการต้มเห็ดให้สุกประมาณห้านาทีนะคะ หลังจากที่ เราเราใส่เห็ดลงไปค่ะ เนื้อปลาก็เปื่อยแล้วนะคะ ขั้นตอน ถัดมานะคะ ให้ใส่ผงนัวลงไปค่ะ เล็กน้อยนะคะ ตามชอบค่ะ หลังจากนั้นให้ทำการชิมดูนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่พอดีนะคะ จืดไปเราก็ใส่น้ำปลานะคะ ถ้าขาดเปรี้ยวนะคะ ก็เติมเพิ่มมะนาวได้นะคะ หรือว่าใส่น้ำมะขามเปียกด้วยก็อร่อยนะคะ ถ้าชอบเผ็ดๆหน่อยก็เพิ่มพริกสดเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็พอดีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักนะคะ ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เทลงไปในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้ประมาณสองนาทีนะคะ ค่อยตักมากินค่ะ ปิดไฟนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ต้มโคล้ง ปลากดย่าง หรือว่าต้มยำปลากดย่าง กินกันอร่อยๆแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะ ครัวสบายๆและสไตล์ชิวๆขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย